โอ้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 โหไม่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 เอ้ยไม่จับผิดคนเล่า
อุ้ยผู้ชาย เอ้ยน่ากิน
ผมไม่ได้เป็นคนตุยผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำโอ้ยอย่าพูดมากได้ไหมทุกครั้งผมใส่ถุงแต่คนนี้ไม่ใช่
โอ้ ตูดสวยนี่เราอ่ะ
จะบ้าไปใหญ่แล้ว
เฮ้ยอย่าดิ้นดิสัตว์
โอ้
อ่ะห้องนี้แหละ
โอ้ได้โปรดอย่าเอาผมเข้าไปในห้องนั้นเลยเกย์มันเยอะเกินไป
โอ้รู้นะว่ามึงชอบเข้าไปเลยไป
โอ้โหรู้ใจกูอีก
เฮ้ย ฝันดีนะ ไปเรากินติมกัน
ปล่อยกูออกไปกูจะไปขี้
โอ้พวกเราดูสิว่าใครมาจอห์นนี่เบลส
โอ้ปวดขี้ไม่ไหวแล้ว
โอ้ เซ็กซี่มากเลยฉันเห็นนายแล้วฉันน้ำเดินตลอดเลยนะในทีวีเนี่ย
แตกแน่ๆขี้แตกแน่นอน
คิดแตกเหี้ยอะไรของมึง
อ๋อขี้ทะลัก
มึงไปขี้ก่อนไหมฮะหรือมึงจะให้กูทะลวงตูดมึง
พาไปขี้หน่อยดิเร็วเร็วไม่ไหวแล้ว
ฮะ โอ้ขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ยมึงไงกูทะลวงตูดให้ไหม
พวกมึงพูดเหี้ยอะไรกัน กูปวดขี้กูไม่ไหวแล้ว
นั่นยังจะเสือกมากวนตีนกูอีก
เฮ้ย กูไม่อยากมีเรื่อง กูอยากมีเหลือง
อ๋ออยากมีเหลืองเดี๋ยวจัดให้เลย นี่ไงล่ะ
มีเหลืองอ่ะ
มึงไปกิน
มีเหลือง
ตีนไป
ไปทุบกูแล้ว
เฮ้ยตัวเองเอาตูดกันเลยไปอีดอกจะพูดมากตบแม่งเลยมีเหลือยังไม่หยุดกระทืบมันกระทืบมัน
ตบแม่งเลยมีเหลืองมีเหลือง มีเหลือง ไอ้เชี่ยวิญญาณอาเบ
ชิบหายแล้ววิญญาณอาเบคิงออกมาแล้วอยู่ก็เงียบขึ้นมา
อาเบคิงออกมาแล้วเฮียน่ากลัวชิบหายเลย
จะตุยให้หมดเลย เอาใครก่อนดีเอาตุยตุยนุยนุยก่อนเลย
โอ้ยปวด
มึงชอบนักใช่ไหมตุยตูดคนอื่นเนี่ยฮะ
ฮะ
เดี๋ยวมึงโดนบ้าง
โอ้โห อย่าทำรู้เลย
อะไรตูดสวยดีดี โอ้ฟิน ได้ละเลงตูดคนโอ้โหฟินจริงๆ น้อย
อุยตาเถนตกกระได
เดี๋ยวค่อยกลับมาตุยละกัน
อ๋อ
ตอนนี้หมดแรงแล้วไปตุยที่อื่นก่อน
สังงั้น
อาชีพ เฮ้ยไปตุยตูดคนดีกว่า เฮือเป็นลม